สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมความสุขค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมต้นออมนาคนะคะ ต้นนี้ไม่ใช่ออมทอง แต่ใบเขาใหญ่คล้ายๆกับออมทอง แต่ออมนาคลักษณะของเขาก็คือ จะมี3สีนะคะ ใน1ต้นนะคะ ก็จะมีสีเขียวแล้วก็ออกอมชมพู แล้วก็ออกสีเขียวอ่อนเขียวแก่นะคะ ผสมกัน ตอนนี้เราทำเสา พอเราทำเสานะคะ เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ปลูกลงในดินนะคะ พอทำเสาเขาก็จะสูงเป็นพุ่มสวย นี่ค่ะ เราทำเสาให้ต้นเขาเกาะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เสาเราใช้ตะข่ายนะคะ ตะข่ายสีดำที่เราเคยนำเสนอไปแล้วตอนที่เราทำให้ดู ของเสาภูด่างฉลุนะคะ ที่เราทำให้ดูตอนนั้น เราซื้อมา 40 บาทนะคะ 1 เมตร สามารถทำได้หลายเสาเลยค่ะ วันนี้เอามาให้ดูเลยนะคะ ว่าเสาที่เราทำไว้นะคะ เราทำใส่ต้นของออมนาคนะคะ สวยเป็นพุ่มสวยใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ แล้วก็เอาต้นออมนาคมาให้ดูนะคะ ในการทำเสาด้วยตะข่ายสีดำนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ ก้านไม้มะพร้าวสับนะคะ แบบนี้ก็ประหยัดนะคะ เพราะใช้ได้หลายเสาเลยค่ะ ได้ทำได้เป็น10เสาเลยนะคะ แล้วก็ต้นไม้ก็เจริญงอกงามได้ดีค่ะ ค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูได้เลยนะคะ ต้นไม้ก็ชอบนะคะ เป็นเสาพลาสติกนะคะ แล้วก็ประหยัดค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ